สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้นะคะทั้งช่องเราจะพามาตามสูตรคำนวณเด็ดๆนะคะของแม่ใสในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะหลังจากงวดที่ผ่านมาเลขของแม่เฮา กับบ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมแตกเทิงบนแตกเทิงล่างนะคะเลขที่แม่เฮาจัดให้นะคะ เลขติดเลขแลนแม่เฮานี่นะคะ ตั้งแต่ออกกับช่องแพรพารวยเฮามาบ่เคยพลาดเลยนะคะท่านผู้ชม แตกตลอดนะคะแล้วก็เลขจับคู่ของแม่เฮาก็เข้าดีอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเลขของแม่เฮา เข้าคักเข้าแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมแม่เฮาก็จัดคู่ให้หน่อยๆเน้นๆนะคะที่แม่เฮาจัดให้คือหกหนึ่งหนึ่งหกตัวนี้นะคะ กับห้าศูนย์ศูนย์ห้าแตกเทิงบนแตกเทิงล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมผู้ใดที่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปของแม่ใสกับช่องแพรพารวยเฮาก็คงจะได้โชคได้มันได้เฮไปตามๆกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของแม่เฮาเพิ่นจัดให้บ่หลายชุดบ่หลายหางเนาะค่ะ สำหรับ เลขติดเลขแลนแม่เฮานี่เนาะค่ะ แม่เฮาฟันธงถามาจะเป็นหลักสิบเนาะค่ะแต่น้อยงวดเนาะค่ะจะกระโดดไปหลักหน่วย แต่ว่างวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของแม่เฮากระโดดไปหลักหน่วยเทิงบนเทิงล่างเลยเนาะค่ะ งวดนี้ แม่เฮาก็เลยมาฟันธงให้นะคะว่างวดนี้มั่นใจหลายกว่าเก่านะคะว่าเลขน่าจะบ่เปลี่ยนหลักเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใดก็เชิญ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากของแม่ใสให้แม่เฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะโลค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
จ้า
จะเป็นได้ว่างบ่แม่
ขอว่างเลยค่ะ
ค่ะงวดที่ผ่านมาก็แตกคักอีหลีเลขแม่เฮาเข้าหลายงวดซ้อนแล้วเนาะแม่เนาะเลขแม่ใสเนาะ ค่ะสำหรับงวดวันที่สิบหกนี่เฮ็ดไว้แล้วบ่แม่
ได้มาแล้วค่ะ
ค่ะ กะเข้าเรื่องกันเลยเนาะแม่เนาะเริ่มต้น เลขติดเลยนะแม่
เอาเลขติดงวดนี้เนาะค่ะเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ดึงแม่ ค่ะเดี๋ยวนะ มีเจ็ด มีแปด มีเก้ามีศูนย์มันบ่แม่
ค่ะ
ค่ะ แม่เน้นไปตัวใดเนาะงวดนี้
งวดนี้เด่น เด่นเก้าบนค่ะ
โอ้ งวดนี้แม่เน้นไปที่เลขเก้าเนาะแม่
ค่ะเก้าลักสิบบน
ค่ะ เน้นเนาะเน้นเก้าบน ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ล่องแปด
อ๋อรองแปด
ค่ะ
ค่ะ
อ่าประกบหลักหน่วยเนาะค่ะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่หลักหน่วย
อืม หลักหน่วยแม่จัดให้มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่เนาะแม่
ค่ะให้ดึงประกบคือแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่
ค่ะ อันนี้เน้นหน่วย กะคือ แปดหนึ่งบ่แม่ แปดหนึ่ง แปดสอง
แปดสอง ค่ะ
แปดสาม แปดสี่ ก็คือใส่เก้ากับแปดเนาะแม่เนาะ แล้วก็เก้าหนึ่ง
ถ้า เก้าเก้า
เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ค่ะ อย่างละสี่โตเนาะแม่
แอนค่ะค่ะค่ะไม่ตุ้มกับจับไว้นะ
ค่ะ แม่นแม่น
จับไว้ จับไว้แล้วก็คูณบนล่างมันใจอยู่ค่ะงวดนี้ใน ในแปดตัวที่ให้เนี่ย
ค่ะ
ต้องติดนะ ว่ามันมันเก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มั่นใจอยู่งวดนี้
ค่ะแม่ใจก็ย้ำความมั่นใจคือเก่าเนาะแม่เนาะงวดนี้แฮ่งมั่นใจค่ะกว่าเก่าเพราะว่าเลขมันออกแนวใหม่แล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ ไอ้ชุดเลขแปดกับเลขเก้านี่แม่ฟันไปที่เลขใดหลายบ่
อ่า
ชุดจับคู่
มั่นใจอยู่ที่ ศูนย์เก้าสี่
สามตัวบ่แม่
ค่ะศูนย์เก้าสี่
เดี๋ยวนะสามตัวแม่จัดให้ ศูนย์ เก้าสี่ค่ะ
แล้วก็เจ็ดเก้า
เจ็ดนี่ยังนะแม่
เจ็ดเก้าสาม
แล้วก็เจ็ด เก้าสามค่ะ
ค่ะ
อ๋อเลข
ว่า ค่ะ
เลขสามตัวแม่จัดให้สองชุดสองหางบ่แม่
ค่ะ
ค่ะ
ถ้า ถ้าจะเลขกันเนี่ยก็ให้ คือเด่นเก้าล่องแปดถ้ากันก็คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ แม่ใสจัดตัวกันให้นำเนาะงวดที่ผ่านมาเขาเทิงตัวกันเทิงตัวเน้นเนาะแม่เนาะ กัน
กันไว้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
กันหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ
กันกันตัวนี้แต่ว่าถ้าเด่นก็คือเก้าถ้าถ้าถ้าพลาดก็เก้ามาเป็นแปดค่ะแต่ถ้าแปดนี่ แต่ล่องเก้าหลายอยู่ถ้าอาจจะเป็นได้ทั้งบนล่างแปดนะ
ค่ะ แต่ว่าเฮาฟันเน้นไปที่บนเนาะแม่ละกันให้ เอฟซีเฮากันล่างไว้จักหน่อยเนาะแม่เนาะ
ที่บน หลักร้อยนี่ก็ว่าศูนย์เงินมาดูแล้วนะเมื่อนี้ทำถ้า
อื ม
เป็นหลักร้อย
ค่ะ อ๋อถ้าศูนย์มา น่าจะกระโดดไปเป็นหลักร้อยเนาะแม่เนาะงวดนี้เนาะ
ถ้าถ้าถ้า เอฟ ซี ยังมั่นใจกะกะเล่นได้เนาะมันมันคือมันติดอยู่คือเจ็ดแปดเก้าศูนย์มันมาแน่ตัวหนึ่งน่ะ
ค่ะ
มาแน่นอน
เพราะว่าเลขติดอีแม่เฮาบ่เคยพลาดอีหลีเนาะแม่ แล้วก็ส่วนมากถ้าเขาก็คือไปหลักสิบเน้นๆเนาะแม่เนาะ
แม่ จนโดนมันจะกลับมันนะมันแต่ว่ามันใจรักมันคือมันมันอยู่หลักสิบแล้วก็เป็นบน
ค่ะ อืม ค่ะ
ล่าง
มีงวดที่ผ่านมากลับเนาะแม่เนาะไปเป็น
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาไปเป็นหลัก
เพราะว่าเลข
หลัก ไอ้ห้าศูนย์มันก็กลายเป็นศูนย์ห้าเนาะงวดที่ผ่านมามาเป็นหลักหน่วยเนาะแม่เนาะ
แมนหกหนึ่งก็เป็นหนึ่งหกเพราะว่าเลขมันออกซ้ำตัวเก่าเงี้ยมันออกเจ็ดสองแล้ว
ค่ะ อืมแม่นแม่นกลายเป็นคือมันสลับหน่วยงวดนี้น่าจะบ่พลาดเนาะแม่หลักสิบแม่นบ่
คิดว่ามั่นใจอยู่ค่ะคิดว่ามั่นใจหลักสิบอยู่
ค่ะ แม่แม่มีตัวเน้นบ่เลขจับคู่สองตัวแม่ มันมั่นใจตัวใดบ่
มักแปดสามสามแปดกับเก้าสี่สี่เก้าเนี่ยมักมักสองตัวนี่แหละ
แม่ฟันไปที่แปดสามกับเก้าสี่เนาะแม่เนาะ
แปดสามสามแปดแล้วก็
ค่ะ
สี่สี่เก้า
ก็
ลองลงมาจากสามสามเก้า
ค่ะอันนี้ก็คือให้ เอฟ ซี เฮาซื้อแล้วก็อย่าลืมไปแล้วก็กลับไว้นำเนาะแม่เนาะเพราะว่าเลขชุดนี้แม่ใสเฮาฟันธงให้แล้ว ค่ะ
แต่ว่ามั่นใจว่าถ้าเล่นถ้าเพิ่นผู้เพิ่นมีทุนน่ะเล่นเล่นเล่นเต็ม แปดตัวคูณบนล่างแล้วก็กลับจังซี่นะเพิ่นมีทุนตัวนี่ว่าบ่พลาดละงวดนี้แล้วบ่พลาด
ค่ะ ค่ะอันนี้คือเสียงยืนยันจากแม่ใสเนาะค่ะให้ความมั่นใจกับแฟนช่องเฮาคือเก่า
มัน
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเลขเลขเนาะคำนวณก็คือการคำนวณอีหยังก็เกิดขึ้นได้แล้วก็เกิดขึ้นบ่ได้เท่ากัน
ค่ะแม่นอยู่แม่
พอตามหลักการ
ตัวเลขทุกตัวก็มีเขาได้หลุดได้คือแม่ว่าหั่นล่ะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางแต่ว่าแนวทางของแม่ใสก็ให้ความมั่นใจคือเก่าเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับงวดนี้งวดวันที่สิบหกกะขอให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยกับแม่แล้วก็ให้แม่ใสเฮาโชคๆมันๆคือกันค่ะแม่สุดท้ายท้ายสุดก็อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะแม่ในวันนี้
ค่ะ ค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี เฮามันๆกันเนาะแต่ว่าก็การ เลขมันก็คือการคำนวณนะคะก็เป็นได้แล้วก็เป็นบ่ได้เท่ากันก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะค่ะก็อันนี้ให้เป็นแค่แนวทางนะคะก็ให้ เอฟซี
ค่ะ
สุขหมานสุขหมานค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณแม่ใสค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชม กะคงจะได้ยินเสียงที่แม่ใสฟันธงและก็มั่นใจ ในงวดนี้คือเก่านะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้เป็นงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะแม่เฮาให้ความมั่นใจ คือเก่านะคะท่านผู้ชมเลขงวดนี้แม่เฮาว่า ฟันให้เน้นๆอีกคือเก่าเนาะค่ะ แม่เฮาจัดให้เลขติดเลขแลนนี่ สี่โตนี่แถมตั้งแต่ออกคลิปกับช่องแพรพารวยเฮามาบ่เคยพลาดเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขที่แม่เฮาจัดให้ เน้นๆหน่อยๆเนาะค่ะ งวดนี้แม่เฮาจัดให้มีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์เนาะค่ะแม่เฮาเน้นไปที่เลขเก้า แล้วก็ เลขแปดเป็นตัวรองเนาะค่ะ ฟันไปที่หลักสิบเนาะค่ะ แล้วก็สำหรับหลักหน่วยเนาะค่ะท่านผู้ชมแม่เฮาจัดให้นะคะมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ก็ให้จัดใส่กันได้เลยนะคะ สำหรับเลขจับคู่แม่เฮาจับคู่ให้อย่างละสี่ชุดสี่หางเนาะค่ะท่านผู้ชม คือแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามแล้วก็แปดสี่นะคะ แล้วก็สำหรับเลขเก้าแม่เฮาก็จับให้คือเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แม่เฮาเน้นให้นะคะ เพิ่นบอกว่าให้ไปแล้วก็กลับนำเนาะค่ะท่านผู้ชม คือแปดสามสามแปดกับเก้าสี่สี่เก้าแม่เฮาให้ความมั่นใจหลายเนาะค่ะแม่เฮาบอกว่าให้เน้นไปที่บนแล้วก็ ถ้าผู้ใดมีทุนเนาะค่ะให้กันล่างไว้นำแหน่จักหน่อยนะคะ แล้วก็สำหรับเลขสามตัวแม่เฮาก็ฟันให้สองชุดสองหางเน้นๆเนาะค่ะท่านผู้ชม คือศูนย์เก้าสี่กับเจ็ดเก้าสามนะคะ แม่เฮาบอกว่าถ้า เลขสามตัวมาเนาะค่ะเลขศูนย์น่าจะกระโดดมาที่หลักร้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดมีทุนนะคะในเลขสี่ตัวนี้นะคะก็สามารถหยิบจับมา ใส่กับหลักหน่วยได้เบิดทุกชุดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อแล้วก็ขอเน้นย้ำเนาะค่ะว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับแม่ใสเฮาเนาะค่ะก็หยิบจับไปพิจารณา หาซื้อฉลากกินแบ่งไว้ได้เลยนะคะสำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้แม่เฮากะให้ความมั่นใจหลายกว่างวดที่ผ่านมาอีกเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ